นั่งดีๆ รัดรัดนั่งดีๆ จักซื้อเบิดอะไรจักหน่อยหมู่นี่ <coughs> คันเริ่ม คำว่าดีอิหยังมันก็ดี ไปทางหน้า อนาคตอิหยังก็แม่นเบิดคันเฮาใจเฮา เป็นคนดีซะอย่าง เป็นคนดี ร่วมกันหลายๆเป็นสังคมดี โรงเรียนดี พ่อแม่ผู้ปกครองมากอะพอใจ ลูกเต้ามาเรียนก็เป็นคนดีกลับบ้านบ่ได้อุกบ่ได้อัง เขาไปอยู่ในหมู่บ้านก็เป็น คนดีของหมู่บ้าน บ่ละสูบมาสูบยา หาเที่ยวกลางเว้นกลางคืน ผู้ปกครองก็พอใจยินดีนำพอยินดีนำ มีลูกเป็นคนดี ผู้ใหญ่บ้านกำนันชาวบ้านก็ถือใจนำ มีนักเรียนดีๆอยู่ในบ้านเฮามีเด็กน้อยดีๆในบ้านเฮา ขยายไปเมื่อเฮาดีแล้วเฮาก็สามารถจะขยายความดีเฮาออกไปได้ ขยายดีจากตัวเฮาไปหา พ่อหาแม่หาครอบครัวเฮา บ่ให้เขาหนักอกหนักใจบ่ให้เขาเจ้าคิด ยากคิดหยังนำ ก็เป็นคนดีไปแนวหนึ่ง รู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อแม่เนี่ย ขยายความดีจากตัวเฮาไปสู่ครอบครัว เมื่อมีหลายๆคนหลายๆครอบครัวเกิดขึ้นในหมู่บ้านขยาย ความดีจากหมู่ ครอบครัวเฮาไปสู่หมู่บ้านบ้านบ้านนี่ก็มีคนดีหลายครอบครัว มีเด็กน้อยดีๆอยู่ในครอบครัวนี่ จากบ้านนี่ก็เป็น หลายบ้าน หลายตำบล ขยายขึ้นไปเป็นหมู่บ้านเป็นตำบล บ้านดงแถบบ้าน โพนแพงบ้านดงดิบบ้านห้วยยางหนองฮีนาบัวแถวนี้มีแต่หมู่บ้านดีๆคนดีหลายกว่าคนขี้ร้าย คนดีหลายกว่าคนชั่ว มันก็มีอยู่ซุหม่องคนบ่ดีแต่ว่าเมื่อมีคนดีหลายคนชั่วก็บ่มีกำลังหลายก็บ่ได้ แสดงออกหลาย ความดีมันก็ เฮ็ดให้หมู่ ความชั่วนี่ ค่อยจางลงไปบ่ได้แสดงกำลังหลาย บ่ได้สะดีดสะดิ่งหลายบ่ได้ อวดตัวเบ่งกล้ามหลาย เป็นเบิดอำเภอเป็นเบิด จังหวัดอุบลนี่เบิดประเทศไทยนี่มันสิดีส่ำใด จากจุดดีๆของเฮาขึ้นไป ความดี เมื่อมีความดีแล้วก็ ผลของมันก็คือความสุข คันเฮา เป็นคนดีเฮาก็มีความสุขบ่ต้องไปหวาดระแวงว่าผู้นั้นผู้นี้สิมาตีมาฆ่าคืนไป ฆ่าเขาเขาเจ้าสิมาฆ่าคืนนี่บ่มีความสุขเด้ระแวงไปไสก็บ่ได้ ไปลักของเขาก็ย้านเขามาลักเอาคืนย้านตำรวจมาจับมันเนี่ย อันนี้เป็นความทุกข์ ไปอัน เป็นกิ๊กเป็นกักกับผัวเขาเขาก็สิเมียเขาสิเอาน้ำกรดมาสาดเอาขี่รถไปไสก็บ่กล้าไปจังซี่ล่ะ บ่อยู่ในศีลในธรรม หรือว่าไป ตัวผู้นั้นผู้นี้ไว้ตอแหลมองหันมองนี่ไว้ เขาสิมาตบเอาว่านี่ก็ย้าน ไปไสก็ระแวง สิเข้าตลาดก็ย้านไปพ้อโจทย์เก่าเนี่ยไปตั๋วเขาไว้หลายเห็นว่า ตั๋วเอาเงินเติมโทรศัพท์นำเขาเนี่ยนั่นนั่นท่านี่ ไปอันสูบมาน้ำเขา กินเหล้าเมายาน้ำเขาอยู่หันอยู่นี่เขาเจ้าก็สิจับตำรวจก็สิจับ มีแต่แนวบ่ดีโลดไปคันบ่อยู่ในศีลห้า มันก็ เฮ็ดตั้งแต่ทุกข์มาให้มีแต่สิทุกข์ใจไปไสก็หวาดระแวงนี่แหละความทุกข์คันเฮาปฏิบัติตัวบ่ เป็นไปตามมัน ที่ว่ามาบางหันมันก็เกิดความสุขไปไสก็สบายใจอยู่ไสก็สบายใจ สังคมก็สบายใจอยู่บ้านอยู่ช่องก็บ่ได้ย้านคนมาลักสิ่งลักของ ไปหันมานี่ก็บ่ได้มีผู้ใดมาตีหัวตีมาฆ่า เพราะว่าความดีมันคุ้มครองเฮา นี่ก็เป็นความสุขเกิดขึ้น ความสุขในตัวเฮาความสุขในหมู่บ้าน ความสุขในตำบลความสุขในอำเภอความสุขใน จังหวัดในประเทศ ไล่กันขึ้นไปเริ่มจากตัวเฮานี่ล่ะ มันบ่แม่นน้อยๆเด้เฮาเฮ็ดอยู่เนี่ย มันส่งผลไปหลายมันกว้างออกไปหลาย จากจุดน้อยๆขึ้นไปหาจุดใหญ่ ต้องการความสุขระดับใหญ่ๆระดับประเทศ ก็ถอยกลับลงมาหาตัวเฮานี่ลัดขั้นตอนลงมาเลย สร้างความสุขในตัวเฮาโดยการทำความดี โดยการเป็นคนดีโดยการสร้างดี ถอยไปถอยมาคิด เห็นผลมันต้องการผลมันต้องการเป้าหมายก็ต้องเบิ่งวิธีการ ต้องเบิ่งต้นเหตุมันเบิ่งสาเหตุมัน สาเหตุมันเดือดร้อนมันเป็นทุกข์ วุ่นวายเป็นนั่นเป็นนี่มันเป็นหยังก็เพราะว่า เฮาบ่ดีคนบ่ดีคนในชาติบ่ดีตัวเฮาบ่ทันได้ดี ตัวเฮาดีบ่ทันหลาย กำลังของคนชั่วมันก็ได้แสดงขึ้นหลายมันก็ส่งผลให้เป็นทุกข์ เป็นความวุ่นวายเกิดขึ้น ในสังคมคน อ่าหนึ่งเนี่ยคนชั่วมันมีอยู่แล้วคันเราบ่ส่งเสริมคนชั่วมาส่งเสริมคนดี มันก็สิ เกิดเป็นสังคมแห่งความสุขเกิดขึ้น นี่ก็เป็น ข้อตระหนักไว้อยู่ในตัวตนของเฮาไว้ คันเฮาต้องการสุขให้เฮาเฮ็ดคนดีเป็นคนดี สร้างความดี อย่าไปสร้างความบ่ดีสร้างความ เสื่อมเสียมาใส่เจ้าของ ลอยพ่อแม่ไปหา นัดกันอยู่หันอยู่นี่ลอยป่ายางไปลี่ไปน้ำป่ายางน้ำยางนั่นน่ะ อันนั้นก็เริ่มทุกข์ไปแต่เฮาพี่ละ ทุกข์ไปตั้งแต่ลอยไปตัวไปพี่ละ ย่านเขาจับได้กับพวกนั้นย่านคนเห็นกับพวกนั้น นี่ก็ทุกข์ไป กลับมาแล้วก็ อุกอังคังแค้นละบาดเนี่ย เป็นจังไดเนาะ คิดไปละบาดสิเป็นอีหยังเกิดขึ้นแน่เนาะว่าซั่น นี่ก็ทุกข์การเรียนการศึกษากับด้อยลงไปคันมันอยู่ในวัยเรียน คันมันอยู่เป็นนักเรียน มันก็เห็นผลอยู่นี่แหละปฏิเสธบ่ได้ เฮาอยากได้สุขเฮาต้องสร้างดีเฮาอยาก ได้ทุกข์เฮาต้องสร้าง บ่ดีสร้างความชั่ว ปลูกบักม่วงลงไป มันหั้งสิเป็นบักม่วงบัดถ้าต้นมันใหญ่ขึ้นได้กินหน่วย คันเฮาอยากกินบักม่วง เฮาก็ต้องปลูกบักม่วง เฮาต้องการผลบักม่วง เฮาต้องการข้าวเฮาก็ต้องปลูกข้าว เฮาปลูกข้าวเฮาก็ได้ข้าวจั่งซี้ล่ะ ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว เบิ่งผลแล้วก็เบิ่งสาเหตุมันมันเป็นหยังจั่งใด มีสาเหตุให้เห็น เฮาก็เล็งผลมันเกิดได้ เบิ่งผลแล้วก็กลับมาเหตุเบิ่งเหตุแล้วก็ไปหาผล เหตุกับผลสัมพันธ์กันพากันคิดไว้หลายๆเอาไปเป็นหลักคิดไว้ หลักปฏิบัติในตัวเจ้าของไว้ คันอยากได้ดีคันอยากเป็นคนดีคันอยาก มีความสุขก็ต้องสร้างความดีไว้ เฮ็ดดีตั้งใจเรียนดีปฏิบัติตัวดี เว้าดีคิดดีทำดี นี่ล่ะมันจั่งสิสมกับมาอยู่โรงเรียนมาอยู่ในสังคมของคนดีนำกัน ซอยกันดึงกันผู้ใดมันอันสิออกนอกลู่นอกทางมันสิแตกปอกไปก็ซอยไว้ดึงไว้ ก็เป็นความเอื้อเฟื้อต่อหมู่ต่อเพื่อนต่อคบมิตรสหายไว้ ผู้ใดมันสิอันดื้อๆเนี่ยก็ปรามมันไว้ ซุมผู้ชายมันกวนครูอะไรก็ บอกมันไว้ ตักเตือนกันไว้เอาเข้าห้องบ้านเนี่ย